เคยลืมของไว้ในตู้เย็นจนหมดอายุหรือไม่ หรือต้องเสียเวลาไปจดรายการในการซื้อของเข้าบ้านหรือเปล่า เดี๋ยววันนี้ผมจะมานำเสนอ ตู้เย็นอัจฉริยะครับ โดยตู้เย็นอัจฉริยะในที่นี้เนี่ยก็จะต่างจากตู้เย็นธรรมดา โดยที่เขาเนี่ยก็จะมีฟังก์ชันที่มันจะไฮเทคมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการติดตามของในตู้เย็น ตู้เย็นเนี่ยจะมีระบบกล้องภายในเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันในมือถือ ช่วยคุณสามารถตรวจสอบว่าของในตู้เย็นเนี่ยมีอะไรบ้าง ขาดตกอะไรบ้าง อย่างเช่นการที่คุณเนี่ยจะไปซื้อของข้างนอกเนาะ ว่าจะซื้อของมาเติมในตู้เย็นเนี่ยจะต้องเติมอะไรบ้างเนี่ย คุณก็สามารถเปิดข้อแอปไปได้ แล้วก็ดูว่าเนี่ยเราขาดของอะไรนะในการซื้อเข้ามาอย่างที่สอง การแจ้งเตือนวันหมดอายุ แน่นอนว่าวัตถุประสงค์หลักของตู้เย็นคือการกักเก็บอาหาร และถ้าเกิดเราสามารถรู้วันที่แน่ชัดของมันได้ล่ะ จะเป็นสิ่งที่ดีขนาดไหน ซึ่งตู้เย็นอัจฉริยะสามารถบอกเราได้ โดยที่เขาเนี่ยได้ใช้เซ็นเซอร์ สแกนบาร์โค้ด หรือให้คุณป้อนข้อมูลของอาหารลงไปเนี่ย เพื่อจะแจ้งเตือนวันหมดอายุของอาหารนั้นๆ เพื่อให้เราเนี่ย จะมีความสะดวกมากขึ้น หมดปัญหาเรื่องที่อาหารเนี่ยเน่าเสียโดยที่ไม่รู้ตัว ข้อที่สาม การสร้างรายการช้อปปิ้งอัตโนมัติ ก็อย่างที่ผมเกริ่นไปในข้อแรกเนาะ ว่าเขาเนี่ยสามารถเช็คได้ว่าของในตู้เย็นเนี่ยขาดแคลนอะไรบ้าง แล้วก็สามารถในกรณีที่เราไม่คิดไม่ออกว่าตู้เย็นเนี่ยขาดอะไรไปเนี่ย ก็จะมีในส่วนของ เอ ไอ เนี่ยอาจจะมาช่วยในเรื่องของการช่วยคิดว่าเนี่ยตู้เย็นแบบนี้ควรจะมีอะไรเตรียมไว้สำหรับการทำอาหารหรือการใช้ชีวิตว่ากันไปเนาะ หรือบางรุ่นเนี่ยอาจจะมีถึงขั้นการสั่งอาหารออนไลน์ผ่านตู้เย็นเลยก็มี ก็คือเป็นจอติดไว้กับตู้เย็นเลยนะ สี่ หน้าจอสัมผัสที่ฉลาด อ่า เห็นไหมที่ผมกล่าวเกริ่นไปเมื่อสักครู่นี้ ก็คืออาจจะเป็นหน้าสำหรับสามารถสั่งออนไลน์ได้ เช็คของในตู้เย็น เช็คอายุ เช็คเวลา หรือบางทีอาจจะมีการเปิด YouTube ได้ก็เป็นได้ เพราะนั้นก็สามารถใช้ดูสูตรอาหารก็ได้ว่าเราจะทำอะไรดี ตื่นขึ้นเช้ามาอาจจะคิดไม่ออกว่าเราต้องการจะทานอะไร เราก็จะมีจอตัวนี้มาอาจจะเป็นจอที่ช่วยแนะนำอาหารเช้าว่ากินอะไรดี อะไรที่เหมาะกับเรา หรืออะไรที่เราชอบ หรืออะไรที่มันดีต่อสุขภาพนั่นเอง อย่างที่ห้า การประหยัดพลังงาน อ่า อย่างที่ผมพูดไปตั้งแต่เอ่อต้นจนถึงตอนนี้เนาะว่าเนี่ยฟังก์ชันมันเยอะกว่าไอ้ตู้เย็นธรรมดามาก จะทำให้เนี่ยการใช้ไฟของมันเนี่ยมากขึ้นหรือเปล่า แต่ด้วยความที่เทคโนโลยีของเราเนี่ยพัฒนาไปไกลแล้วเนี่ย ไอ โอ ที เนี่ยจะช่วยก็อาจจะมีฮาร์ดแวร์หลายตัวเนี่ยช่วยในการ ลดในส่วนของการใช้พลังงานไป หรือการใช้พลังอื่นมาทดแทนไม่ว่าจะเป็นพลังงานแสงอาทิตย์หรืออะไรก็ตาม แต่คงจะไม่มีถึงขั้นพลังงานแสงอาทิตย์หรอก แต่แค่อาจจะช่วยเออชะลอนะ หรือไม่ก็ลดการใช้ไฟลง อาจทำให้ประหยัดมากขึ้น โดยสรุปแล้วเนี่ย ตู้เย็นอัจฉริยะเนี่ยไม่ใช่แค่ที่เก็บเก็บอาหาร แต่เป็นผู้ช่วยเนี่ยที่ทำให้ชีวิตง่ายขึ้นเนาะ ไม่ว่าเออก็จะตามหัวข้อที่ผมกล่าวมาข้างต้นเลย ขอบคุณที่รับชม กับผมนายKHEMMATHAT KLINDONG รหัสนักศึกษา หนึ่งหกหกศูนย์เก้าศูนย์สองห้าสี่สาม ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ